8:35 นาทีนะครับกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ GETSet ครับ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเราจะมาติดตามกันนะคะกับทางด้านไทยออยล์ค่ะเพราะว่าเขาก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทนะคะที่ไปร่วมรถโชว์กับตลาดหลักทรัพย์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ครับ
ก็วันก่อนเนี่ยเราคุยกันไปกับทางด้าน AIS แล้วนะคะผลตอบรับดีมากๆเลยนะคะจริงๆแล้วดิฉันได้มีโอกาสได้คุยกับทางด้านแบงก์กรุงศรีด้วยนะคะผลตอบรับก็ดีเช่นเดียวกันนะคะต้องมาดูทางฝั่งของไทยออยล์กันบ้างเพราะว่าจากซุ้มเสียงจากหลายๆท่านบอกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่เนื้อหอมมากๆในหมู่ของนักลงทุนต่างชาตินะคะเราจะมาพูดคุยกันค่ะกับทางด้านคุณวิรศักดิ์โฆสิตไพศาลประธานเจ้าที่บริหารของไทยออยล์ค่ะสวัสดีค่ะคุณวิรศักดิ์ค่ะ
ครับ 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 สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คุณปริชาติคุณบรรทศครับ
ครับผมคุณวิรศักดิ์ครับก่อนอื่นต้องขออนุญาตถามก่อนนะครับว่าการที่ไปรถโชว์อย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะในช่วงของเดือนที่ผ่านมาเนี่ยฐานะของนักลงทุนต่างประเทศเขาชอบของหุ้นของเราเนี่ยอยู่ที่ตรงจุดไหนบ้างครับ
ค่ะ
ครับก็ไปครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณทางตลาดหลักทรัพย์นะครับที่ได้
ค่ะ
เป็นคนจัดการให้นะครับเราก็ได้ไปประชุมเนี่ยที่ผมไปครั้งนี้ประชุมทั้งหมด10 ครั้งนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
ผู้เข้าร่วมประชุมแล้วก็เพื่อจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทนะครับมากมายนะครับ
ค่ะ
ครับแต่ทางนักลงทุนที่อเมริกาเนี่ยคือ มุมหนึ่งเราอาจจะมองว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่ในภาวะเศรษฐกิจที่ก็ยังทรงตัวไม่ค่อยดีนักเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่ในแง่ของ เงินที่จะใช้ในการลงทุนเนี่ยนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากยังมีเงินเหลือนะครับแล้วก็เราไปครั้งนี้ก็หลายๆบริษัทเนี่ยมีความสนใจหุ้นของไทยออยล์นะครับโดยเฉพาะเราเนี่ยอยู่ในอาเซียนอยู่ในเอเชียซึ่งเป็น
ค่ะ
พื้นที่เศรษฐกิจที่ยังมีการเติบโตนะครับแล้วก็ ผลประกอบการที่ผ่านมาก็เป็นที่จูงใจนะครับทางนักลงทุนต่างชาตินี่ยังมีความสนใจมากๆนะครับเกี่ยวกับหุ้นของบริษัทในไทยแล้วก็โดยเฉพาะของไทยออยล์นะครับ
ค่ะค่ะซึ่งตรงนี้จากมุมมองของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยนะคะเขาชอบเราในแง่ของไทยออยล์เนี่ยตรงจุดไหนเป็นพิเศษมองว่าจุดแข็งแกร่งของไทยออยล์นี่อยู่ตรงไหนอะคะ
ครับจุดแข็งแกร่งของไทยออยล์ที่ชัดเจนก็คือว่าการที่เราเป็นผู้ผลิตนะครับที่ไม่ใช่เฉพาะโรงกลั่น
ค่ะ
แต่มีทั้งเปโตรเคมี
อืม
แล้วก็มีทั้งน้ำมันเครื่องพื้นฐาน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ในแง่ของการทำงานของเราเนี่ย ทำงานโดยทุกอย่างเนี่ยมัน integrate อยู่ใน site เดียวเลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของประสิทธิภาพขีดความสามารถในการแข่งขันของเราเนี่ยถือว่าดีมากครับ
อืมค่ะแต่ว่าสิ่งถ้าเกิดมองในอีกด้านหนึ่งสิ่งที่เขากังวลใจนะคะเป็นเรื่องอะไรอะคะ
ครับที่เขากังวลใจนะครับผมว่าเรื่องหลักๆนี่ที่ผมจะได้รับคำถามค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรื่องแรกเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศไทย
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็โอเคแนวโน้มเศรษฐกิจแต่ว่าเนื่องจากของเราในเติบโตมาโดยตลอด นะครับในแง่เศรษฐกิจเนี่ยก็ ตอบคำถาม
ค่ะ
ได้สบายนะครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่สอบถามกันเยอะนี่ก็ จะเป็นเรื่องของความผันผวน ของราคาน้ำมัน
อืม
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางปิโตรเคมีนะครับซึ่งช่วงนี้โดยเฉพาะ
ค่ะ
2-3 เดือนที่ผ่านมาก็ถือว่ามีความผันผวนค่อนข้างมากครับ
ค่ะ
อืมครับถ้าดูในแง่ของผลกระทบนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาจากทางฝั่งของอีกโรงกลั่นหนึ่งเนี่ยนะครับในที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยนะครับตรงนี้มองว่านะครับในส่วนของท็อปไทยออยล์เองเนี่ยนะครับตรงนี้เราจะสามารถได้รับอานิสงส์ตรงส่วนนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับก็คงในแง่ของประโยชน์ที่ได้รับก็คงไม่มากครับแต่ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในแง่ของภาคผลิตน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศไทยโรงกลั่นต่างๆเนี่ยปกติเนี่ยเราก็มีการ ช่วยเหลือกันอยู่แล้ว
อ๋อครับ
นะครับคือพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยเราก็มีการประชุมร่วมกันทันทีเลย
ค่ะ
นะครับโดยที่ทางกระทรวงพลังงานก็เข้ามาช่วยประสานงานด้วย นะครับ
อืม
โดยเป้าหมายของเราเนี่ยนะครับก็คือว่าทำอย่างไรเนี่ยจะให้เรามีผลิตภัณฑ์ใช้อย่างเพียงพอนะครับแล้วก็ประชาชนไม่ได้รับผลกระทบ
อืม ค่ะ
นะครับอันนั้นคือเป้าหมายเลยนะครับแล้วก็ได้มีการดำเนินการบางอันไปแล้วนะครับเช่น บางส่วนที่เราจะต้องนำเข้ามาทดแทนนะครับให้กับบริษัทที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราทำยังไงกันบ้างเช่นบางครั้งก็ต้องไป เรามีข้อตกลงที่จะขายผลิตภัณฑ์ของเราบางอันให้ไปแล้วเงี้ยเราก็ต้องซื้อคืนอันนั้นกลับมาเพื่อเอาเข้ามาใช้ในประเทศให้ทันการนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งก็ได้เป็นการช่วยเหลือกันนะครับเพราะว่าราคาที่ซื้อขายกันเนี่ยก็เป็นราคาตลาดอยู่แล้ว
ค่ะจริงๆเราต้องมีการเพิ่มกำลังการกลั่นของเราเพิ่มมากขึ้นด้วยไหมอะคะ
ปกติเราก็รันค่อนข้างจะเต็มอยู่แล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าที่เราไปดูเพิ่มเติมนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ก็คือว่า
ค่ะ
เรามีแผนที่จะหยุดซ่อมโรงงานของเรา
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากลับไปทบทวนตรงนั้นใหม่
ค่ะ
ว่าทำอย่างไรถ้าเราจะขยับบ้างได้ไหมเพื่อจะให้ลดผลกระทบอันนี้ครับ
ค่ะ
ครับถ้าหันมาดูระยะใกล้ๆนี้ก่อนนะครับในช่วงของไตรมาสที่2นี่นะฮะหลายคนก็มองว่าทางกลุ่มที่เป็นหุ้นโรงกลั่นนี่นะฮะน่าจะได้รับผลกระทบในแง่ของตัวสต็อกเนี่ยอาจจะเป็น stock loss ด้วยนะครับในช่วงของไตรมาสที่ผ่านมาตรงนี้แนวโน้มเป็นยังไงบ้างครับ
ครับต้องเรียนอย่างนี้ครับจริงๆ เรามีการเก็บสต็อกนะครับ ก้อนที่เยอะที่สุดเนี่ยก็คือต้องเก็บ สำรองตามกฎหมาย
ค่ะ
ครับ
นะครับที่เหลือก็เป็นสต็อกที่ต้องเก็บไว้เพื่อใช้งานนะครับเพื่อให้สามารถจะดำเนินธุรกิจได้นะครับก็จะมี2ส่วนหลักและจำนวนสต็อกโดยรวมเนี่ยจริงๆความเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่มากเท่าไหร่เลย
ค่ะ
นะครับก็คือก้อนเดิมเนี่ยแหละแต่ว่าผลกระทบก็คือว่าเราในหลักบัญชีนะครับจำเป็นต้อง mark ราคา ตามราคาตลาด
อืม ค่ะ
นะครับมันก็เลยเคลื่อนไหวไอ้ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงตามข้อเท็จจริงเนี่ยมันก็คือก้อนเดิมนั่นแหละ นะครับแต่ว่ามันเบี่ยงไปเบี่ยงมาเนี่ยเพราะราคานะ
อืมครับ
ค่ะ
ครับ สำหรับเราเองเนี่ยเรามองอย่างนี้ครับว่าเราก็ ดูว่า ในที่สุดราคามันก็จะต้องเคลื่อนไหวมีทั้งขึ้นและลง
ครับ
นะครับผลกระทบ
อืม
ถ้าเปิดเป็นทางบวก นะครับตัวเลข
ค่ะ
bottom line ของเราก็จะดูดีขึ้นถ้าทางลบมันก็จะลดลงและทุกครั้งที่เรา แถลงออกมาเนี่ยเราจะพูดตรงนี้เลย
ค่ะ
ว่ามันเป็นผลจากตัวนี้เท่าไหร่ นะครับทางนักลงทุนก็จะเข้าใจ
อืม
นะครับทุกไตรมาสที่เราออกไปเราก็จะแถลงเลยว่าตัวนี้มันเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะให้มองว่าธุรกิจของเราเนี่ยนะครับในส่วนของ Stock Loss and Gain เนี่ย
อืม
มันเป็นตัวเลขทางบัญชีนะครับ
ค่ะ
ส่วนไอ้ผลประกอบการจริงๆอยากให้ดูตัวนั้น นะครับว่าฝีมือจริงๆเนี่ยเท่าไหร่
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะเมื่อกี้ทางด้านคุณวิรศักดิ์บอกไปบอกว่าในแง่ของ utilization rate นะคะในเรื่องของกำลังการผลิตของเราตอนนี้ก็เต็มเกือบ 100% แล้วเราจะมีการลงทุนอะไรเพิ่มเติมไหมคะสำหรับในปีนี้ค่ะ
ครับสำหรับในปีนี้นะครับจริงๆได้เริ่มกันไปบ้างแล้วนะครับโดยการ ไปลงทุนในส่วนที่ขยายคอขวดบางจุด
ค่ะ
นะครับแล้วก็ลงทุนส่วนนี้จะเป็นการลงทุนไม่มาก
ค่ะ
นะครับแล้วได้ผลตอบแทนดีนะครับอันนั้นคือส่วนของโรงกลั่นซึ่งเราก็ทำในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าวันนี้เราก็ได้ขยายอะไรต่ออะไรไปค่อนข้างจะ เต็มขีดความสามารถของเครื่องจักรนะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับจะเป็นส่วนที่เราต่อยอด นะครับจะเช่น หน่วย Aromatics ของเรา
ค่ะ
นะครับก็มีการ ลงทุนเพื่อ
ครับ
เปลี่ยน ผลิตภัณฑ์ที่มูลค่า น้อยกว่ามาเป็นมูลค่าที่สูงกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ได้ลงทุนแล้วก็จะ start up ในปีนี้นะครับตามแผนงานแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของน้ำมันเครื่องพื้นฐานนะครับซึ่งตอนนี้ก็
ค่ะ
ทำการศึกษาเพื่อจะดูการลงทุนว่าเราจะเพิ่ม การผลิตในส่วนนี้ยังไงแล้วก็เป็นเกรดไหนนะครับอันนี้ก็กำลังดูกันอยู่อันนี้ก็คืองานหลักๆที่เรากำลังทำนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
อันนึงก็การต่อยอดของ Aromatic นะครับซึ่งปัจจุบันทำมาหยุดแค่ Aromatic เนี่ย
อืม
ก็คือต่อยอดว่าจะทำอะไรต่อไปนะครับซึ่งการอันนี้ก็อยู่ในการศึกษาอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
ผลการศึกษาภายในปีนี้นะก็น่าจะเรียบร้อยครับผม
ค่ะเอาละค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวยังไงถ้าผลประกอบการไตรมาสที่2และไตรมาสที่3ออกมาเดี๋ยวขออนุญาตนะครับโฟนอีกรอบหนึ่งนะครับ
ได้ครับผม
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณวิรศักดิ์ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณวิรศักดิ์โฆสิตไพศาลนะคะจากทางด้านไทยออยล์ราคาดูเมื่อวานนี้58
สวัสดีครับ
บาทนะคะที่ปิดกันไปค่ะ